หนูทำอะไรคะ ตังหันมายิ้มกับแม่ก่อน ไหนหันมาบอกพ่อก่อนหนูทำอะไร ตัง ตังหันมายิ้มกับแม่ก่อน หนูทำอะไรคะ หนูทำอะไร หนูรด หนูรดน้ำต้นไม้ เอาไปรดต้นนู้นมั่ง เดินไปอีก เดินไปอีก ใส่ให้ตรงกระถางสิคะลูก ยิ้มหน่อย ตัง เอาผม เปิดผมหน่อย ตัง ตัง ตัง